พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันนี้เวลา 16:22 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ซึ่งมูลนิธิร่วมฉัตรน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดพิธีบำเพ็ญกุศลประจำปีเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งทรงเป็นประธานก่อตั้งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าขึ้นในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีเมื่อพุทธศักราช 2525 ตามคำกราบทูลเชิญของหม่อมงามจิตบุรฉัตรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสที่มีความประพฤติดีทั่วประเทศ โดยให้ทุนการศึกษาอบรมคุณธรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เจริญเติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติรู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคมมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ปัจจุบันมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนได้ให้ทุนการศึกษาอบรมแก่เยาวชนทุกอำเภอทุกสังกัดทุกระดับการศึกษาปีละประมาณ 3,000 ทุนคิดเป็นเงินปีละประมาณ 7 ล้านบาท และตลอด 30 ปีที่ผ่านมาเป็นเงินทุนทั้งสิ้นประมาณ 170 ล้านบาท นอกจากนี้ทางมูลนิธิยังได้ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยจัดสร้างอาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ 84 พรรษาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ไว้ณวัดเทพประธานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีเพื่อให้เป็นอนุสรณ์สถิตแห่งความจงรักภักดีจารึกไว้ในแผ่นดินตลอดกาล